กิเดโอน คุณเสียเปรียบกว่าเยอะมากเลยนะคะ
ฉันจะต้องวางใจในพระเจ้าที่ทรงสำแดงหนทาง แม้ว่าบ่อยครั้งมันจะยากสำหรับฉัน ฉันมีนิสัยที่จะไม่แน่ใจและชอบคิดว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เสมอแทนที่จะเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้
ใช่ บางทีหนูก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
ตอนที่พระเจ้าทรงเรียกให้ฉันขับไล่ผู้มีเดียนจากแผ่นดินของเรา ฉันต้องการความแน่ใจอย่างมาก และนี่คือวิธีที่ฉันพบมัน
หนูไม่เข้าใจค่ะ คุณเริ่มแน่ใจว่าคุณสามารถนำกองทัพเพราะขนแกะชิ้นนี้เหรอคะ?
<laughs> ไม่ใช่ ฉันเรียนรู้ที่จะเชื่อในพระเจ้าเพราะมันต่างหาก ฉันบอกพระเจ้าว่าหากพระองค์จะทรงใช้ข้าพระองค์กอบกู้อิสราเอลจริงๆตามที่ทรงสัญญาไว้ ดูเถิด ข้าพระองค์จะวางขนแกะไว้ที่ลานนวดข้าว หากขนแกะเปียกน้ำค้างแต่พื้นดินแห้งข้าพระองค์ก็จะได้รู้ว่าพระองค์จะทรงกอบกู้อิสราเอลด้วยมือของข้าพระองค์ แต่มันก็เป็นอย่างนั้น เมื่อฉันมาในตอนเช้าขนแกะเปียกน้ำค้างแต่ว่าพื้นดินกลับแห้ง แต่ก็ยังคงมีคำถามอยู่อีก ขออย่าทรงพิโรธเลย ข้าพระองค์จะทูลขออีกครั้งเดียว ขอข้าพระองค์ได้ทดสอบกับขนแกะอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ขอให้ขนแกะแห้ง ส่วนพื้นดินรอบๆเปียกน้ำค้างแทนโอ้ แล้วพระเจ้าก็ทำเช่นนั้น ขนแกะแห้งส่วนพื้นดินรอบๆเปียกน้ำค้างไปหมด ฉันจึงเก็บมันไว้เพื่อเตือนใจถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่ทรงสำแดงหนทางให้กับฉัน เธอใช้มันคลุมไว้สิ มันจะทำให้เธออุ่นขึ้นนะ ตอนนี้ฉันต้องเตรียมชายสามร้อยคนให้เหมือนกับมีสามหมื่นคน